สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by JSS Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โซนบางใหญ่นั่นเองค่ะ กับพลัมคอนโดบางใหญ่สเตชันนะคะ ที่นี่เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ด้วยการคมนาคมหลายสายเลย ไม่ว่าจะเป็น MRT คลองบางไผ่นะคะ หรือว่าถนนเส้นกาญจนาภิเษกค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย อาทิเช่น Central Westgate นะคะอีเกียแล้วก็จะมีตลาดบางใหญ่ค่ะ รวมไปถึงยังอยู่ใกล้กับ Big C อีกด้วย นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีทั้งสถานศึกษาค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลต่างๆนะคะ ส่วนภายในโครงการเนี่ยก็ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่นสระว่ายน้ำฟิตเนสขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ยังมีการดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยพี่ๆรปภ.แล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงด้วย ส่วนสำหรับตัวห้องจะน่าอยู่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะอยู่บริเวณชั้น 8 อาคาร B นะคะ เป็นห้องหมายเลข 8/533 ค่ะ มีขนาดพื้นที่กว้างขวางนะคะถึง 46.23 ตารางเมตรค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในห้องนั่งเล่นนะคะ คุณผู้ชมโอ้โหกว้างขวางมากเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ ตามใจเลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่ชั้นวางทีวีนะคะ อาจจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเพิ่มเติมก็ยังได้ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ เราจะมีการ built-in ในส่วนของครัวเอาไว้ให้แล้วเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีทั้งซิงค์ล้างจานนะคะแล้วก็จะมีชั้นวางของให้ด้วยค่ะ ถัดจากครัวนะคะก็จะมีประตูบานสไลด์กั้นนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ระเบียงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ซักล้างได้ เรามีตะข่ายกันนก แล้วก็สัตว์มารบกวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ สำหรับคอนโดห้องนี้นะคะ ก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็มีการแบ่งเป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้องนอนแรกค่ะ จะมีการกั้นโซนให้ด้วยกระจก แล้วก็ประตูบานสไลด์นะคะ มีการ built-in ค่ะในส่วนของตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเป็นเตียงนอนขนาด 5 ฟุตให้ด้วย ด้านหน้าเนี่ยจะมีกระจกบานใหญ่เลยนะคะ ที่สามารถรับลมค่ะ และแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี มองไปเนี่ยจะเป็นวิวของสระว่ายน้ำสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็มีขนาดที่กว้างขวางค่ะเหมาะสำหรับสมาชิกภายในบ้านนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะดัดแปลงค่ะเป็นห้อง walk-in closet ก็ได้นะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็จะมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และทางด้านนี้นะคะก็มีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำนะคะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือนะคะ กระจกบานใหญ่ค่ะ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีฝักบัวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเดินทางไปยังพลัมคอนโดบางใหญ่สเตชั่น เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีบางใหญ่ ขับตรงไป 650 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับไปอีก 200 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการนี้น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะติดต่อมาขอดูสถานที่จริงนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่ช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าเนี่ยอีกมากมาย รอให้คุณเข้ามาชมกันอยู่นะคะ พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะเนยเนี่ยแล้วก็ทีมงานจะพาไปชมที่ไหนนะคะ รอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวในตอนนี้นะคะเนยขอตัวไปว่ายน้ำกันก่อนนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ